น้ำไหลมาอยู่ไหน เจอกันเพื่อน จะได้ถนัดเลย
จะเล่นในหลัง
ตามมาเนี่ยจะรอ
ตามมาไม่ต้องไปอยู่เลยทันเลอร์เลยยกให้
ขนาดยังไม่ไปเลย
เลอร์เลยจัดให้ ผมจำนะครับ
เฮ้ย ใส่ต้องลงมาตั้งนาน
ยามออกกล้องแล้วยาม
เอาไม้เขา
ไอ้เขา
เดี๋ยวไม้40 สนามนี้ก็เลิกแล้วเจอกันสนามหน้า ลาแล้วลาแล้วลาแล้ว มันเบาไม่ไหว
แค่ท้ายแค่ท้ายนิดเดียว
เอาหนึ่งสอง ไอ้พี่ต้องไง ลงมาทำไม มันเสร็จแล้วเหรอ
ลงมาค่อยเบาเดี๋ยว มึงกับมึง แต่แล้วมึงไปยืนจับอยู่นั่นแหละ